สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูดวงกมลนะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามะระไปผัดกะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะ มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดูดูดู ดูแล้วมันออกเสียงอะอะ มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์
สวัสดีครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์กันนะครับ ต่อไปเรามาดูคำต่อไปนี้นะครับ เพราะตอนท้ายจะมีคำถาม กะเพรา คะน้า ชะนี ทะเล มะลิ จากตัวอย่างทั้ง 5 คำ น้องๆจะเห็นว่าทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงสระอะ และเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ชัดเจน น้องๆลองทายสิครับ ว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร มาดูกันนะครับว่าตอบถูกกันหรือเปล่า คำที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้นเป็นคำประวิสรรชนีย์ครับ คำประวิสรรชนีย์คือคำที่ประสมด้วยสระอะ โดยมีรูปประวิสรรชนีย์ปรากฏให้เห็นชัดเจน เวลาอ่านจะออกเสียงอะเต็มเสียง เช่น กระจก ออกเสียงว่า กระจก น้องๆลองออกเสียงตามนะครับ กระจก กระทะ ออกเสียงว่า กระทะ มาออกเสียงคำนี้กันนะครับ กระทะ กะหล่ำปลี ออกเสียงว่า กะหล่ำปลี คนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะครับ กะหล่ำปลี มะระ ออกเสียงว่า มะระ มาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะครับ มะระ รู้จักคำที่ประวิสรรชนีย์แล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ ยิงคำที่เป็นคำประวิสรรชนีย์ เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาดูคำต่อไปนี้กันบ้างนะครับ ชบา จมูก ทนาย องุ่น วิทยุ จากตัวอย่างทั้ง5คำน้องๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เก่งมากครับทุกคำเป็นคำที่ออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ คนเก่งลองบอกอีกทีสิครับว่าเราเรียกคำที่มีลักษณะแบบนี้ว่าอะไร หมดเวลาแล้วนะครับมาดูเฉลยกันเลยคำที่น้องๆเห็นข้างต้นนั้นเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ครับ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีตัวอักษรออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปประวิสรรชนีย์ปรากฏให้เห็นเวลาอ่านจะออกเสียงอะกึ่งเสียงเช่น ทหารออกเสียงว่าทหาร ถนนออกเสียงว่าถนน ฉลามออกเสียงว่าฉะหลาม ขนุนออกเสียงว่าขะหนุน เมล็ดออกเสียงว่ามะเล็ด เรามาออกเสียงคำเหล่านี้พร้อมๆกันนะครับ ทหาร ถนน ฉลาม ขนุน มะเล็ด รู้จักกับคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์แล้วน้องๆลองเล่นเกมและทำกิจกรรมสนุกๆต่อไปนี้ดูนะครับ วิ่งชนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
จงเลือกคำต่อไปนี้ลงในตะกร้าคำที่ประวิสรรชนีย์และคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ให้ถูกต้อง เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันนะครับคำประวิสรรชนีย์กะเพราเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ ทะเลเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ มะลิเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ กระจกเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ มะระ เป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงสระอะและเวลาเขียนมีรูปวิสรรชนีย์ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ทหารเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ชบาเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ฉลามเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ วิทยุเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ ขนุนเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์เพราะออกเสียงเหมือนมีสระอะแต่เวลาเขียนไม่มีสระอะ รู้จักกับคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์แล้ว น้องๆ อย่าลืมกลับมาทบทวนกันด้วยนะครับ
เมื่อได้ดูวิดีโอแล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านเพิ่มเติมในหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้า 60 ค่ะ และทำแบบฝึกหัดทักษะหน้า 42 ค่ะ เขียนคำให้ถูกต้องตรงกับคำอ่านตัวอย่างนะคะ คำอ่านถนนนักเรียนก็เขียนคำว่าถนนนะคะ คำที่สองอร่อย 3สบาย 4ผลไม้ 5สุขภาพ คำต่อไปราชการ และสุดท้ายคือคำอธิบายค่ะ สำหรับหน้าที่ 43 นะคะแบบฝึกหัด คัดลายมือนะคะ คัดบทร้อยกรองด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วฝึกอ่านค่ะ ร่างกายยามเจ็บป่วยหมอต้องช่วยจัดยาให้ กินแล้วหายป่วยไข้สุขสดใสฟื้นกายา อาหารดีมีคุณภาพช่วยกำราบโรคนานา ออกกำลังเป็นเวลาดีกว่ายาเป็นไหนไหน เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ มาทำแบบฝึกหัดเลยค่ะเขียนด้วยลายมือบรรจงเสร็จแล้วเขียนชื่อ แล้วก็ถ่ายภาพส่งเข้าในอัลบั้มได้เลยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ